ปลาช่อนตัวใหญ่ ครั้งหนึ่งยังมีเจ้าเมืองเมืองหนึ่ง มีบุตรชายโทนอยู่เพียงคนเดียว เป็นคนมีความประพฤติและอัธยาศัยไม่มีที่ติ ท่านเจ้าเมืองและภรรยาจึงปรึกษากันว่า อันลูกชายของเรานี้ หากได้ภรรยาดี เขาก็จะก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ฉะนั้นเราเป็นพ่อแม่ ก็น่าจะต้องช่วยเขาเลือกเฟ้นหญิงสาว มิให้พลาดพลั้งได้ ครั้นถึงเวลาที่พ่อแม่เห็นว่าลูกชายน่าจะต้องแต่งงานเสียที จึงเรียกลูกเข้ามาไต่ถามเพื่อจะปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้ เมื่อลูกชายเข้ามานั่งอยู่เฉพาะหน้า เจ้าเมืองผู้เป็นพ่อจึงพูดกับลูกว่า บัดนี้เจ้าก็โตเป็นหนุ่มใหญ่ อายุสมควรที่จะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่คนดีอย่างเจ้าควรจะได้แต่งงานกับผู้หญิงฉลาด เจ้าพ่อหมายตาใครไว้บ้างหรือเปล่า เมื่อลูกชายก้มหน้าไม่ตอบ พ่อจึงบอกลูกชายต่อไปว่า แต่ผู้หญิงที่เจ้าจะแต่งงานด้วยนั้น ก็จะเลือกด้วยความระมัดระวัง พ่อจะให้เวลาเจ้า7 วัน ไม่ต้องทำอะไรมาก เจ้าไปตามบ้านที่เขามีลูกสาวที่เจ้าถูกตา แล้วให้ถามหญิงสาวแต่ละบ้าน ด้วยคำถามเดียวกัน คือ หากจับปลาช่อนตัวใหญ่มากมาได้ตัวหนึ่ง จะทำอย่างไรกับปลาช่อนตัวนั้น จึงจะกินได้นาน ขณะที่ลูกชายฟังคำสั่งของพ่อ แล้วยังงงเข้าใจไม่แจ่มแจ้งอยู่นั้น ก่อนที่จะเอ่ยปากซักถาม เจ้าเมืองก็สั่งต่อไปว่า ออกเดินทางได้แล้ว อย่าลืมว่าเจ้ามีเวลาเพียง7 วัน ไม่ต้องซักถามอะไรดอก เพียงแต่ว่าเห็นลูกสาวบ้านไหนต้องตา เจ้าก็ถามตามที่พ่อสั่งเท่านั้น อย่าทำอะไรมากไปกว่านั้น ฝ่ายภรรยาเจ้าเมืองก็กำชับลูกชายว่า อย่าลืมล่ะ พอครบ7 วัน รีบกลับบ้าน ตามคำสั่งของพ่อ เนื่องจากลูกชายเจ้าเมืองเป็นหนุ่มรูปงามมารยาทดี และยังเป็นลูกชายโทนของเจ้าเมืองเสียอีก ฉะนั้นสาวๆจึงทอดสะพานให้เขา พ่อแม่ผู้หญิงก็เต็มใจต้อนรับ อยากจะยกลูกสาวให้เป็นการสะดวกแก่เขายิ่งนัก เมื่อพบหญิงสาวบ้านใด เขาก็จะถามเพียงประโยคเดียวเหมือนกันว่า ถ้าแม่นางได้ปลาช่อนตัวโตๆมาตัวหนึ่ง ทำอย่างไรจึงจะกินได้นานๆ หญิงเหล่านั้นก็มักจะตอบคล้ายๆกันว่า จะยากอะไร เอาไปทำปลาร้าเสียสิ จะได้เก็บไว้กินค้างปีได้อย่างสบาย บ้างก็อธิบายต่อเติมว่า ปลาร้าน่าจะยิ่งเก็บค้างปียิ่งอร่อยนะจ๊ะ บางบ้านก็ตอบผิดแผกไปนิดหนึ่ง คือตอบว่า เอาปลาไปย่างไฟให้แห้ง แล้วตากแดดไว้ค่อยๆบีเอาออกมากิน ตัวหนึ่งก็จะกินไปได้หลายหน เจ้าหนุ่มก็รับโดยพยักหน้า เพราะคำตอบเหล่านั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร อีกบ้านหนึ่ง ตอบแตกต่างออกไปเล็กน้อย คือตอบว่า ก็เอาไปถอดเกล็ดแร่เป็นริ้ว ตัวโตอย่างนั้นจะทำ6ริ้ว8ริ้วคงจะได้เคล้าเกลือหมักไว้สักคืน รุ่งขึ้นแดดดี ตากไว้2แดดก็จะเป็นปลาแห้ง ตัดทีละริ้ว ครึ่งริ้วก็จะกินได้เป็น10วัน หญิงสาวเหล่านั้นก็ตอบถูกอีก ในที่สุดเขาก็มาถึงบ้านบ้านหนึ่ง แม้แต่ไม่ใช่บ้านเศรษฐี แต่ก็สะอาดเรียบร้อย บริเวณบ้านเรือนตา มีสวนครัวอยู่หลังบ้าน มองลอดใต้ถุนไปเห็นได้รอบบ้าน มีผลไม้ยืนต้นให้ลูก บ้างก็กำลังตกลูกน่าสบายยิ่งนัก ณ ที่นั้นเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังเก็บดอกไม้อยู่ เขาก็เดินเข้าไปแล้วถามประโยคเดิม เรื่องจะทำอย่างไรกับปลาช่อนตัวใหญ่ เพื่อให้กินได้นานที่สุด เมื่อหญิงสาวเงยหน้าขึ้นตอบเขา เขาก็ว่าเขาก็ตะลึงอยู่กับที่ นางนั้นยิ้มแย้มพองาม หน้าตาหมดจด แล้วนางก็ตอบด้วยน้ำเสีย ที่น่าฟังมีจังหวะจะโคนว่า ฉันจะเอาปลาตัวนั้นไปแกง แล้วแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งจะเอาไว้กินกันเองในครอบครัวฉัน อีกส่วนหนึ่งจะเลือกแต่ของดีๆ เก็บไว้ถวายพระสักถ้วยหนึ่ง ส่วนที่เหลือฉันจะเอาไปแจกเพื่อนบ้าน เอา แม่นาง อย่างนั้นแม่นางก็จะกินแกงวันเดียวหมดนะสิ แล้วจะเก็บไว้กินนานๆได้อย่างไร อย่างนี้อย่างไรล่ะจ๊ะ ส่วนที่บ้านฉันจะกินนั้นก็จะหมดในวันนั้น หมดแล้วเราได้ปลามาในวันอื่น ก็คงจะมีกินกันได้อีก คนในบ้านก็สำคัญนะจ๊ะ แล้วจะเอาไปวัดล่ะ ชายหนุ่มถามก็สบายใจ แล้วเผื่อจะมีกินในชาติหน้า สาวตอบ เอาล่ะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ที่ไปแจกเพื่อนบ้านและแจกทำไม สาวจึงตอบด้วยเสียงหนักแน่น และแสดงความมั่นใจว่า นั่นแหละ ทำให้กินปลาได้นานไม่รู้จบล่ะ เราเอื้อเฟื้อคิดถึงเขา เขาก็จะคิดถึงเรา มิตรจิตก็มิตรใจยังไงล่ะจ๊ะ ปลาตัวนี้จะกินไม่รู้จักหมดเพราะอย่างนี้แหละจ๊ะ ชายหนุ่มรู้สึกซาบซึ้งในคำตอบของหญิงสาวยิ่งนัก เขานั่งคุยต่ออย่างอ้อยอิง ผิดกับเมื่อขึ้นไปบ้านอื่น จนเกือบจะพลบ หญิงสาวจึงเชิญชวนเขารับประทานอาหาร ซึ่งเขาก็ตอบว่า จริงสิ นี่ก็จะค่ำแล้ว ฉันต้องรีบกลับไปหาพ่อตาที่นัดกันไว้ ฉันออกจากบ้านมาจะครบ7 วันอยู่ค่ำนี้ เดี๋ยวพ่อแม่จะเป็นห่วง ฉันลาก่อน ชายหนุ่มกล่าวอย่างอาลัยอาวรณ์ เมื่อเขากลับมาถึงจวนก็มืดค่ำเข้าไปแล้ว แต่เขาก็ไม่รอกินอาหารเย็นเสียก่อน รีบเล่าเรื่องต่างๆให้พ่อแม่ฟังไว้ใน7 วันนั้น เขาไปพบหญิงสาวกี่คน และคนไหนตอบเรื่องปลาช่อนตัวโตว่าอย่างไร เมื่อเขาเล่าถึงสาวคนที่เขาพบล่าที่สุดจบ เจ้าเมืองและภรรยาก็ตกลงใจทันที ที่จะเลือกหญิงสาวผู้แบ่งแกงออกเป็น3 ส่วน เป็นลูกสะใภ้ พิธีแต่งงานทำกันในจวนอย่างสมเกียรติ ต่อมาชายหนุ่มและภรรยา ก็ได้รับความสุขความเจริญ ด้วยคุณธรรมความดีประกอบศรัทธาในศาสนา และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนใกล้เคียง จึงเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไปชั่วกาลนาน